สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจนะครับ ต้อนรับสู่คอกงัวเลือดลอย สายพันธุ์บ้านเฮา ปุ้ยปุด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 เบิ้งเบิ้ง ญาติกันกินอีกญาติกันกินอาหารเม็ดนะครับนี่ กินแต่หญ้าหลายมื้อนี้ขอซิมอาหารเม็ดเนี่ยนะครับ
<laughs>
ไทยกระโดนเลือดลอยอ้อยต้อย นะครับขออนุญาตถามเรื่องภาพชัดบอนะครับสัญญาณดีบอเสียงชัดบอนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเปิดงัวเลือดลอยราคาต่ำๆปัญหาพี่น้องมักนะครับเจ้ามักจะของถือกเดี๋ยวมื้อนี้จะพาเมืองของถือกพิกัดนะครับผมอยู่ที่
เอา
ใกล้ๆสี่แยกไฟแดง บ้านยังก็อายนายวินครับ
บ้านสว่างพัฒนาครับ ตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
คนหนองบัวลำพูอยู่ในตัวจังหวัดเห็นหน้าอ้ายเพิ่นเท่าไรงัวขามไฟแดงตัวนี่ว่าจิวะ
<laughs> ครับไฟแดงไปยังให้ตลาดนะครับ
เอานะครับเอามีคนเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับ เพิ่นเลี้ยงงัวเลือดลอย หรือว่าไทยกระโดนบ้านเฮามานี่จักปีก็อ้าย
เลี้ยงมาแบบจริงจังนี่9 ปีแล้วครับ
9 ปี
ครับ
9 ปีนะครับปัจจุบันยูโต
อยู่
เลยคำว่ายูโต
ครับครับ
คำว่ายูโตไม่ใช่ว่ายูได้เลยนะครับพี่น้อง
อยู่ได้เลยครับบัดที่นี่
บ่เดือดร้อนอีหยังนะครับ
ครับ บ่ <laughs> สบายเลยครับ9 ปีมาเนี่ย
เอาไล่
ครับ
หน่อยๆผมจะไล่ให้ฟังนี่หน่อยๆนี่ มันออกมาจากท้องแม่มันนี่ครับออกมานี่คือต้นทุน0 บาท0 บาทนี่ย่างอยู่นี่ต้นทุน0 บาท ถ้าสมมติว่าปีหนึ่งเอามาฮอดปีซ้ำนี่ประมาณ
ครับ
6-7 เดือนนี่
6-7 เดือนครับ
6-7 เดือนนะครับขายตัวละหมื่น
ตัวนี้6 เดือนครับนี่
100 ตัวตัวละหมื่นเป็นเงินหลายวันไหนครับปีหนึ่งขายตัวละหมื่นพ่อเป็นเงินล้านหนึ่งนะครับ
ล้าน หนึ่งพอดีครับเนี่ย ครับ100 ตัว
หลายคนบอก
ครับ
เลี้ยงงัวใหญ่เพิ่นนี่เลี้ยงงัวกระโดน ทำรายได้ปีละเป็นล้านคือกันนะครับสำหรับงัวกระโดนบ่ทันร่วมขายขี่ค่าน้ำค่าไฟ เลี้ยงง่ายมื้อละ3 ชั่วโมงไล่ไป หากินน้ำขางไฟแดง อันเห็นดากเลี้ยงเลยซ่าอยู่ดีนะครับมันกำลังแสบหัวอาหาร เติมหัวอาหารสบายยังมาแรง
ครับ ช่วงนี้อันอยากเริ่มหมดผลแล้วครับเพิ่งให้กินได้อาทิตย์กว่าๆนะครับมือละกระสอบครับ ตอนเย็นปล่อยช่วงบ่ายมือละ3
โอ้
ชั่วโมงครับกลับมากะกินอาหารมือละสอบครับ
ครับผม
ไข่อ่องป่องเองแป้งกินเก่งครับแป๊บเดียวก็อิ่ม
9 ปีที่คุกขี้
ครับ
กับงัวกระโดนนี่มา
ครับ
ควายงามกับคุกขี้
ครับผมกล้วยงามกะ
ขายประกวดกันไป
ไปครับ
แต่บ่ทิมสมนี่
บ่ทีมครับ
จะบ่คิดว่าสิโลมันออกละหางัวยังงามๆมาเลี้ยงบ่พวกใบพวกหลอดพวกพัฒนา
กะ บ่คืดครับบ่คืดเลย บ่คืดสิเล่นแนวจังสันครับเพราะว่าตะกี้เคยเล่นมาแล้ว มันแบบมันเฮาบ่มีเวลาไปเฮ็ดแนวอื่นเฮาต้องเลี้ยงเขาให้หมดมื้อให้เขาอิ่มสิปล่อยฟ้าไปฟ้ามาแบบนี้บ่ได้ครับงัวนั่นต้องกินหลายครับเฮาต้องหาหญ้าเสริมอีก
ซุ่มนี่เป็นยังไงสั่นนี่
กะ แบบนี้เฮาเลี้ยงเป็น100ตัวครับไปคือ หน้านี่ไล่เดียวก็ลงได้แล้วครับเป็น100ตัวนี่กินมันกินบ่แตกกันครับไปเป็นกลุ่มเลยแล้วก็บ่ไล่บ่ไปครับนี่กินอยู่อย่างนั้น <laughs> ครับ
เล่มยาเหียนเฮียน
กันงัวใหญ่จากงางเก่งกับสำหรับผู้เพิ่นนั่นปลดเกษียณเลี้ยงเล่นได้อยู่ครับงัวใหญ่ 3-4 ตัวที่ได้อยู่ครับ
ครับ
ครับเลี้ยงผ่อนคลายไปดูสวยงาม
โอ้เบิ่งมันพี่ดามันมาหาเจ้าของ มันเคยเตะเจ้าอยู่บ่
<laughs> กะมีอยู่ครับเป็นบางเที่ยเวลา
ฝากแค่นี้นะครับพี่น้อง อ้ายเพิ่นอ้ายหน้าวินเพิ่นอยากเปิดอยู่แล้วนะครับพี่น้องสนใจอยากจะขอแบ่งนะครับ รุ่นน้อยก็มี ถ้ามันหลายตัวก็ไล่ละหมื่นคุยกันได้
นี่ครับไร่ละหมื่นเมืองหลวดเหลืออยู่ 70ตัว
พี่มีแต่บักงามๆพี่ตัวแม่นี่
ครับ กันเมาหมดไร่ละหมื่นครับยังไงกับปนกันหลายตัวอยู่
ถ้าละเหมาหมดเด้อนะครับมีตัวไอ้ไล่ละหมื่น
เหลืออยู่70ตัวครับคัน
เหมาไปเลยพี่น้อง70ตัวประมาณ700,000นี่แหละ
ครับ ครับ
<laughs> ชุ่มทองนี่เลยนี่อีขาวๆนี่
อันนี้ครับเป็นแม่ลูกครับมีลูกนะครับนี่123,000ครับมีลูกน้ำแต่ว่าลูกแลนอยู่ไสนอเนี่ย
โอ้แม่ลูก 23,000 ครับโอ้บักงามหนึ่งเด้อครับบักใหญ่เลย
ครับ ครับลูกแลนอยู่ตั้งนอก
สูง 120 ขึ้นนะครับอ้วน
ครับ
ยางคักเลยในท้องบ่ครับนี่
ท้องครับแม่ม่านเนี่ยครับในสุด 16,500 ครับมันแล้วครับ
เพิ่นมีสุดนี่เด้อนะครับท้องประมาณ10ตัวที่เหลือเป็นแม่สาวรุ่นใกล้ที่ผสมนะครับ
ครับ
ผู้ตัวหนึ่ง ขายยก
เนี่ยครับ
แม่นว่า
สุดบ่มีเข้าสุดตัวละหมื่นครับง่ายๆก็เลยหลายตัวปนกันไป
โอ้ใหญ่ๆผมมีเข้าตัวละหมื่นแต่ซุ่มมีเข้าก็คือ ยก
ครับ
16,500
16,500ครับแม่ม่านนำครับ
อ้ายเพิ่นว่าเด้อครับผมบ่ได้เกี่ยวนะครับ
ครับ
ถ้าผู้ใดอยากได้หรือว่าสนใจนะครับผมสิทิมเบอร์ไว้ข้างบนนะครับโทรมาหาอ้ายเพิ่นเด้อ
ครับ
เพิ่นอยู่พิกัดใช่ก็
บ้านสว่างพัฒนาตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ใกล้ๆสี่แยกไฟแดงบ่ไกล3 โล
ครับอยู่ใกล้ๆกันเลยครับกับที่โอที่แยกไฟแดง หนองบัวลำพูครับ
เอา
ห่างกันก็แค่2 โลกว่าๆครับไม่ถึง
ครับ ไอ้นาวินบอกพี่น้องเขาเนี่ยครับว่าเลี้ยงงัวแบบนี้มันง่ายแหละมันดียังไง
สุขภาพดีนะครับอันดับแรกเลยเฮาได้ย่างออกกำลังกายแล้วก็เห็นเพิ่นกินยาเนี่ยโอ้มีความสุขครับญาติกินยากัน แล้วก็หลายอย่างหลายสิ่งนะครับเฮาได้กินของแบบบ้านๆไหมครับไปเลี้ยงว่าอันคันผู้ใดเคยกินกุจีเนาะ <laughs> ยามไต่กุจีนี่เฮาก็ไปไต่เอาครับเวลาเขาอันขี่ออกมานะครับเป็นกุจีหยังครับของกินหลาย
กินกุดจีขี้งัวเจ้าของ
ครับ <laughs> ขายขิงว่าน้ำครับขิงว่าก็ขายคนปลูกผักน้ำ
ถือว่าเป็นเจ้าเล็กเจ้าเดียวว่าที่ทิ้งหลงเหลืออยู่ในใกล้ๆตัวจังหวัดครับ
แม่นครับ
มีเจ้าเดียว
มีเจ้าเดียวแต่ส่วนมากเพิ่นก็มักมาว่าให้หลายโอ้ไปเลี้ยงหยังน้อยๆเสียเวลาว่าจะเล่นงัวใหญ่อันงัวใหญ่เพิ่นเลี้ยงไว้แล้วเพิ่นก็ซื้อมาแพงยามขายเพิ่นก็ขายได้แต่ทุนบางคนก็ถึงขาดทุนก็มีงัวใหญ่ครับ
โอ้แม่นครับ
ครับ
สมือนี้มันก็บ่แน่นอนเนาะ
ครับ
และที่สำคัญนะครับงัวอ้ายเพิ่นผมบ่เห็นมีตุ่มจักโต
ครับ
มันมียังไงฉีดยาสมบ่
สมบูรณ์ บ่ครับงัวแบบนี้มันเป็นงัวลูกคอกเขามันสิสมบูรณ์ครับมันแบบเป็นงัวกระโดนแล้วภูมิต้านทานเพิ่นมันดีนะครับมันแบบไป
วัคซีนบ่
บ่ต้องไปฉีดยาหยังยากครับว่าคันเฮาเอาออกเข้ามาเรื่อยนี่ก็บ่แน่ครับแต่ผมก็เคยเห็นอยู่ดอกว่าอันเป็นลำปีลำเปิดแต่อยู่นี่บ่มีเป็นจักเที่ย
ช่วงนี้กำลังปากเปื่อยเท้าเปื่อยบ่ทันมีน้อยเนาะ
ครับ บ่มีครับอยู่นี่
บ่มีนะครับ
ครับ
หลายเด้องัวเพิ่นพี่แล้วมันก็อยู่กันแบบว่า เป็นฝูงเนาะ
ครับ
ครับบ่ถือว่าสาดกันวุ่นวายกันมีผู้ตัวเดียว
ครับ ครับ
อันงัวแม่น้อยๆนี่ผู้มีอยู่บ่
รุ่นน้อยตัวผู้หลายอยู่ครับนี่รุ่นน้อยๆอันรุ่นเที่ยวมากันเมามาตัวละหมื่นตัวผู้ไม่อยู่6-7ตัวอยู่ครับ
โอ้มีผู้อยู่นะครับแต่ว่าคุ้มฝูงมีอยู่ตัวเดียว
ครับ ครับ
โอ้โชคดีแท้
ส่วนมากเพิ่นมาเอาไปเพิ่นมาเอาแต่ตัวผู้ก่อนสิว่าหลายเพิ่นมาเอาไปเฮ็ดบุญกฐินกะเรียกเอาตัวผู้
โอ้ครับผมเอา
ครับ
ทายให้ชมนะครับว่าบ้านเฮาวิถีบ้านๆในการเลี้ยงงัว พื้นบ้านเฮานะครับเรียกว่างัวกระโดนก็ยังเพิ่นยังเลี้ยงอยู่นะครับ แล้วก็ บ่แม่นเลี้ยงแล้วบ่แม่นว่าโอ้เลี้ยงงัว สิอยู่ได้บ่นะครับ ยังอยู่ได้บ่ได้ล่ะครับกันในปีละล้านนั่นผมว่ามันก็พออยู่อยู่ได้ล่ะ ใครก็ไปหา รับจ้างเขาอยู่ได้ล่ะไล่ไปเลี้ยงมื้อละ3 ชั่วโมงนึงนะ
ซื้อหน้า3 ทงแล้วเด้อครับนี่
เสริมหัวอาหารอยู่ได้นะครับหัวอาหารก็เสริมอยู่มื้อละสอบ2 สอบแล้วแต่ ซื้อหน้ายักษ์ทงก็ได้
3 ทงแล้วครับตะเลียงงัว
บ่ได้ขี่คุยอินบ่นี่
บัวครับพี่ลีครับ
<laughs> เลี้ยงงัวเลือดลอยซื้อหน้า3 ทงแล้วนะครับ
ครับ
ควายงามเนี่ยเป็นยังไงควายงาม
ควายงามกะ เล่นครับเล่นควายงาม
ขายไปแล้ววะตัวได้เด็ด
กะ เด็ดๆกะช่างเผือกกะขายไปแล้วครับ
เพิ่นมีช้างเผือกมาก่อนขายไปไหนไปได้
ครับ ขายไปทาง สารคามเนี่ยครับ ขายไปสารคาม
ราคาดีป่ะครับ
ราคาดีอยู่ครับขายไปอยู่500,000กว่าครับ
โอ้
ตัวเดียวว่างันคุ้ยเพียงอีหลีครับว่างันเพิ่นซื้อกันแต่ว่าก็ได้ยินเขาเจ้าว่าขายกันต่อกันไปอีกแล้วครับสร้างเผือกเป็นล้านกว่าแล้ว
โอ
ใหญ่แห้งครั้บเป็นลูกของเจ้าฟ้า
ครับผม
มือตอนผมอยู่น้ำผมนี่รายได้ผมบางมือนี่ แปะ20,000แต่ไปซึ่งรับจ้าง
โอ้เป็นยังคือขาย
ตัวละ 3,000 3,000 พอดีเพิ่นให้เอาไปทับอยู่สารคามครับพ่อแกไปทับแล้วเพิ่นเห็นความใหญ่ความหนาเพิ่นก็เลยขอซื้อเลยครับ
ขอซื้อ
แม่นครับก็เลยตัดสินใจห้วยเงิน500,000นี่ก็บ่แม่นหาง่ายปานใดโซ่นั่นก็เลยขายเลย
ซื้อเมื่อหลายวันใดครับ
ซื้อมา200,000กว่าครับ
โอ้เอา
200,000 กว่า
มันเบิดโยมเฮาซ้ำนั้นก็ไปนะครับ
ครับ
พี่น้องอยากขอแบ่งเด้อนะครับ ไปตั้งฝูงเลยนี่ เอาไป16ตัวที่ว่านั่นนะครับแม่ท้องประมาณ10นี่ ห้วย ทำออกลูกมานี่ขายแม่ลูกแม่ลูกนี่24 25นี่บ่ได้บ่อยู่แล้วนะครับตัวกำไรตัวละ 5,000 นี่ ที่ไป10ตัวกำไร 50,000เหรอปีหนึ่ง ขันบ่ออกมันสิไปไสมันท้องหมดแล้วนะครับ
เฮาไปขุนนี่ก็ดีเด้อครับงัวแบบนี้คันแม่น100ตัวงัวน้อยนี่เฮาไปลงทุนอาหารนี่ตีไว้เดือนละ 12,000 ครับกระสอบละ400จังซี่ 12,000 แต่ว่ากำไรขึ้นมานี่ 200,000 ครับพอกำไรได้ขึ้นมาตัวละ 2,000 ตัวละ 2,000 ครับ
เพิ่นบ่ได้ว่าหลายนะครับเอาตัวละ 2,000 ก็ได้
ครับ
200,000 แล้ว
ครับต่อเดือน
โอ้ครับผมเอา เป็นแนวทางเดินนะครับเป็นความรู้เพิ่มเติม หลายคนก็โอ้เบื่อแล้วกรุงเทพอยากมาอยู่บ้าน <laughs> มาอยู่บ้านเฮ็ดหยังนอดีนะครับ อันนี้ผมมาซื้ออยู่เรื่อยมันบ่อายหนึ่งว่านี่
แม่นครับมาเรื่อยมาทุกมื้อครับมื้อวานนี่ก็มามื้อเช้านี่ก่อนอันที่ปล่อยงัวก็มาเจ้านึงเอาไป2ตัวครับมื้อเช้านี่ก็เลย
ขายอยู่ตลอดแล้วก็บ่ได้ซื้อข้าวนำมีแต่เลี้ยงลูกมันใหญ่ขึ้นมา
ครับ ครับ แต่ผมบ่ขายตาเมียม่านนี่ล่ะเขียงเนี่ยเพิ่นสิมาเอาตาเมียม่านผมว่ามันม่านแล้วอยากให้คนเอาไปเลี้ยงครับ แต่ว่าคันเพิ่นซื้อเป็นตัวนี้ได้ขายแพงพร้อมแต่มันบ่สำบายใจไหมครับคือมันฮู้จักความก็เลยอยากให้ เพิ่นเนี่ยเอาไปตั้งฝูงครับผู้เพิ่นอยากเลี้ยง
เอาพิจารณาเด้อนะครับ16ตัวถ้าบ่ได้16ก็มาเอาจักเครื่องขอเพิ่นก็ได้อยู่ดอกจักเครื่องนะครับแต่อยากเอาไปเลี้ยง
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นแนวทาง ซุมื้อนี้เขาเพิ่นก็บ่เฮ็ดนะครับเพิ่นซื้อกินเพิ่นปล่อยงัว
กินเลย
ยองหมดแล้ว
<laughs> ปล่อยงัวยองเลยครับ
มาไกลนี่จังหน่อยนะครับมื้อนี้พาพี่น้องเฮามาทางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ มื้ออื่นก็สิยังอยู่นี่อยู่นะครับว่าสิไปตลาดศรีบุญเรืองนะครับ ก็ฝากพี่น้องเฮาแน่นะครับกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องทั้ง อุดรเมืองเลย ขอนแก่นสกลนครโซนๆนี่แหละเอาประมาณนี้นะครับตลาดงัวก็มีเคยไปบ่ครับไอ้
ทางตลาดงัวศรีบุญเรืองบ่ครับ
ครับ
ศรีบุญเรืองนี่ก็เป็นตลาดที่คึกคักนะครับแต่ตอนนี้เพิ่นอยากย้ายตลาดเข้าไปใหม่แล้วครับก็ตอนนี้ผมก็บ่ค่อยได้ไปเมืองปานใดก็ เห็นไทบ้านเพิ่นไปอยู่ก็ว่าคึกคักอยู่ครับงัวควายกับเขาหลายอยู่
บ่ได้เอาไปขายแต่อยู่นี่กับพ่อ
ครับแม่นอันนี้เพิ่นไปตลาดมาเพิ่นซื้อไว้ดอกครับเพิ่นว่ามันแพงก็อยู่นี่เพิ่นก็แล่นกลับมาเอาอยู่นี่ครับ
ข้อดีนะครับของงัวนี่นะครับกินง่ายกินน้อย
ครับ
ขายง่ายเพราะว่ามันพอดีกับค่าเงิน ที่เขามีอยู่
เพิ่นว่า
หมื่นน้อยๆหมื่นต้นๆหมื่นกลางๆ
ครับ
ส่วนมากนะแต่คนแบบว่า อย่าว่าสั่นว่าสี่ต่อเอาไปเฮ็ดเนื้อนั่นล่ะไปเนาะ
ครับ
แต่คนว่าขายเพิ่นไปเฮ็ดเนื้อนะครับ มันก็พอได้ขายได้เรื่อย
มื้อนึงซ้ำซื้อหมูว่าท่านเพิ่นว่ามันน่ะกินแซ่บว่าท่าน ตกกินข้าโค้งกันเพิ่นเฮ็ดครับเป็นตาแซ่บอีหลีล่ะมันยามเป็นบุญเป็นงานครับ
ไล่เลี่ยงน้ำหน่อยเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณนายหน้าวินนะครับมื้อนี้ ให้เบิ่งคอกนะครับขอบคุณครับผมเอาขอบคุณพี่น้องเฮานำนะครับมารับชมเบิ่งหน้าตาคนไทยบ่เอาให้เบิ่ง นี่ล่ะมาคือเก่ามาไกลมาไหนก็คือโจรคือเก่านะครับ ตำรวจโบกสุดทางโบกห้าสิแตกว่ากูมีใบขับขี่อยู่เด้อ
ครับ
จะโบกเฮ็ดอีหยัง ปวดเหี่ยวว่าซั่นเหี่ยวก็ตรวจพอดีเลยปวดเหี่ยวเหี่ยวเต็มจอกเลยนะครับ เอานี่นะครับบรรยากาศพี่น้องอยากแบ่งงัวเลือดลอยไปเลี้ยง อยากมาขอความรู้กับเพิ่นนะครับ ผมซื้อไปเลี้ยงแล้วมันสิรอดบ่มันมีโรคหยังบ่มาถามเพิ่นได้นะครับเพิ่นเลี้ยงมา9 ปี ถ้าบ่ดีผมว่าเพิ่นไปเลี้ยงสายพัฒนาแล้วไปเลี้ยงควายงามแล้วนะครับมันอยู่ได้มันดีนะครับ เลี้ยงง่ายแฮงคอกก็คอกไม้ไผ่แล้วนี่เขาไปเห็นงัวเพิ่นหมุนจักตัว
<laughs> ครับบ่ต้องลงทุน
มันบ่หนีบ่งัวน้อยๆมันติดฝูงมันแล้วนะครับเอาไปตั้งฝูงเลย
บ่ครับบ่ดื้อเลย ผู้ใดปลูกกอไผ่ไว้ครับเฮ็ดคอกสบายเลย
เอา บรรยากาศช่วงแลงๆนะครับ ว่าอย่าลืมว่าไอ้ อันขายขี้ได้ปีละหลายวันไหน
บ่ได้ไอ้คำนวณไว้ปานใดไหมครับแบบเพิ่นมาห้างมือก็ขายได้อัน700-800หาลังมือก็ <coughs> 300-400ไหมครับแบบมาเรื่อยเลยบ่ได้บวกสมทบกันไว้ว่าเป็นเงินจักบาทนะครับแต่รู้อยู่ว่าปีนึงนี่หลักหมื่นแล้วครับ
หลายนะครับขี่เบิ้งง่วงกับพ่อนะครับนี่
ครับ ครับ
จนโมโหก็ขายยักบาทขี่ขายอยู่เรื่อย
ผู้ลางคนเพิ่นบ่มีเพิ่นก็สอบมา3สอบบางทีครับเพิ่นก็มาเอาหน่อยเอาหลายก็มาในหลายรูปแบบนะครับ
ถือว่าค่าน้ำค่าไฟค่ากับเขาได้เรื่อยๆขี่มันก็ได้นะครับเอานี่ละ
ครับ พอได้ค่าน้ำค่าไฟแหละครับขายขี้งัวก็เลย
บ่ได้เกี่ยวหญ้าเพราะเส้น
ครับบ่ได้เกี่ยวหญ้าครับ
ไล่ทงมากอะมาโยงสีนะครับ ยังน้อหมอนี่มากอะมาตำดากข่อย
<laughs>
เนี่ยสิเลงมาอีกอยู่ไปแล้วครับขอบคุณหลายๆครับงัวตำละ โอ้ยเห็นคนร้อนเป็นสิละ